เรื่องที่มีเหยื่อได้รับข้อความจากมิจฉาชีพ และเพียงแค่กดลิงก์เงินก็ถูกดูดไปหมดทั้งบัญชี ความจริงแล้วเป็นอย่างไร พาย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นที่เหยื่อได้รับข้อความที่อ้างว่าจะได้รับเงินคืน ซึ่งบังเอิญตรงกับที่เหยื่อเคยทำเรื่องขอเอาไว้ จึงกดเข้าไปอย่างไม่ลังเล แต่ลิงก์นั้นก็เป็นเพียงการเพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชันแชทพูดคุยกับเจ้าหน้าที่หน่วยงาน ซึ่งจริงๆแล้วคือคนร้ายที่ปลอมตัวมา คนร้ายเริ่มอธิบายให้ข้อมูลสารพัดให้เหยื่อคล้อยตาม ทั้งหมดเพื่อล่อให้เหยื่อติดตั้งแอปพลิเคชัน จุดนี้คนร้ายมักจะโทรหาเพื่อสอนติดตั้ง เนื่องจากมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก และเพื่อมั่นใจว่าเหยื่อจะทำตามจริง เมื่อเหยื่อติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมของคนร้ายสำเร็จ นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เหยื่อสูญเสียเงิน แอปปลอมจะขอให้เราลงทะเบียน ซึ่งต้องกรอกข้อมูลสำคัญ โดยเฉพาะการตั้งรหัส หก หลัก ซึ่งเหยื่อมักจะตั้งรหัสที่ใช้ประจำ สุดท้ายแอปจะให้เรากดอนุญาต ตัวแอปจะขอใช้ระบบช่วยเหลือคนพิการ ซึ่งสามารถถ่ายทอดหน้าจอมือถือของเรา ให้คนร้ายสามารถดูและควบคุมได้ตลอดเวลา และขอเขียนทับหน้าจอ ซึ่งจะสร้างหน้ากากมาหลอกๆว่ากำลังตรวจสอบข้อมูล และทำให้เรากดหน้าจอไม่ได้ ช่วงนี้คนร้ายมักจะชวนเราพูดคุยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งจริงๆ คนร้ายกำลังไล่เปิดดูมือถือเรา เพื่อเข้าแอปธนาคาร และล็อกอินด้วยข้อมูลที่เราให้ไป โดยเฉพาะรหัส หก หลัก ทำให้สามารถโอนเงินจากบัญชีเหยื่อ ไปยังบัญชีม้าของโจร และโอนต่อๆออกไปเป็นทอดๆ เพื่อให้จับได้ยาก การดูดเงินจึงเกิดได้จากการที่คนร้ายสามารถเข้าแอปธนาคารของเราได้ และโอนออกไปเอง ซึ่งมักเกิดหลังจากการถูกติดตั้งแอปปลอมไปแล้ว ไม่ได้เกิดตอนกดลิงก์หรือรับสายโทรศัพท์ ด้วยเหตุนี้ธนาคารจึงมีมาตรการป้องกัน ให้ไม่สามารถเปิดใช้โหมดคนพิการหรือแคปหน้าจอ ทำให้คนร้ายไม่สามารถมองหรือควบคุมจอเราได้ และการสแกนหน้าเมื่อโอนเงินเกินจำนวน ห้าหมื่น บาท เพื่อให้เจ้าของบัญชีเท่านั้นที่สามารถทำธุรกรรมได้ ช่วยหยุดการที่คนร้ายใช้บัญชีม้าชื่อคนอื่น เป็นเส้นทางโอนย้ายเงิน ให้จำไว้ว่าไม่ว่าจะได้รับข้อความใด ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหน ไม่สมเหตุสมผลที่จะมีการคุยแอปแชทส่วนตัว และที่สำคัญที่สุด อย่าติดตั้งแอปใดๆ ที่คนร้ายต้องการอย่างเด็ดขาด